นี้ก็เป็นฤกษ์สำคัญที่จะมาปล่อยหวยรัฐบาลไทยนะครับงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับปกติจะเห็นอาจารย์ลงเลขแล้วแต่ว่ารอบนี้อาจารย์มาช้าเนื่องจากอาจารย์ติดงานวันไหลสงกรานต์ตำหนักปู่ใหญ่ นะครับปีนี้ก็คือคนเยอะมากอาจารย์เพิ่งจะลุกได้นะครับคือคนมาประมาณ แปดแสน คน <laughs> หลายครั้งพี่น้องเอ้ยก็เลยเมื่อยเสียงกับบ่มีปกติผมก็คงจะได้ปล่อยต่องวดแล้วแต่ว่าเนื่องด้วยหนึ่งเลขมันก็ไม่เข้าเนาะแล้วก็ผมยุ่งวุ่นวายแล้วก็ผมเป็นนี่ด้วย อาหารเป็นพิษผมเพิ่งอ้วกแตกทั้งถ่ายที่กลางไลฟ์สดผมก็ยังไม่มีแรงวันนี้ผมมีแรงแล้วผมก็จึงเข้ามาหาปู่วันนั้นก็เสียดายจริงๆครับสำหรับหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกเมษายนที่ผ่านมาผมทำไม่สำเร็จก่อนอื่นต้องกราบ ขอโทษขอโทษ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับที่ อาจารย์คนนี้ทำไม่ต้องกราบขอโทษทุกคนด้วยที่ทำไม่สำเร็จ ก็วันนั้นบรรยากาศวันลุ้นหวยก็คนมาประมาณ แปดแสน อันนี้เปรียบเทียบเฉยๆนะครับคนก็มานั่งล้อมผมเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเป็นร้อยแล้วก็อยู่ข้างนอกอ่ะเป็นพันเลยผมพูดตรงๆเป็นพันถ้าวันนั้นเลขมันออกสอง สอง สี่นะ เสียงมันจะกึกก้องเหมือนเราไปเชียร์บอลอยู่สนามราชมังกีฬาสถาน มันจะเฮ้ แล้วก็จะเฮ้ มันจะเท่มากเป็นภาพที่เท่มากแต่เลขที่ออกก็คือสอง สอง เจ็ดพี่น้อง อาจารย์นอตตี้นาลาเลยพี่น้องอืม ปากก็บ่ได้ เครียดลูกศิษย์กะมาหยัดเงินใส่มือก็อยากอายเอา มาให้กำลังใจก็อยากอายรับกำลังใจเพราะว่าอย่างเพราะเราทำไม่ได้เราเข้ามาสองงวดก็คืองวดสามสอง สิบหกมีนาและงวดหนึ่งเมษาแปดเจ็ด งวดเมื่อกี้มันหลุด และสิ่งหนึ่งที่ผมได้เห็นเลยคือบางคนเนี่ยเขานิสัยดีอยู่แล้วเลขไม่เข้าเนี่ยก็อาจารย์สู้ๆนะไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ใครจะรู้ว่าออกอะไรเนี่ยคนเหล่านี้คือโคตรโคตรดีคือลูกศิษย์คุณภาพของผมคือลูกศิษย์ที่รักและศรัทธาในตัวผมคือลูกศิษย์จริงๆ แต่อย่างที่ผมทำนายไว้แล้วว่าผมจะเห็นคนเห็นแก่ตัว คืออะไร ไอ้ลูกศิษย์ หรือว่าไม่ใช่ลูกศิษย์ผมหรอกแบบนี้ผมไม่นับเพราะว่าอะไรเลขไม่ถูกปุ๊บเอาละคำพูดมาแล้ว เว้ยกูหมดต้องเยอะไอ้ควาย กูไม่น่าเชื่อมึงเลย ผมบอกทุกครั้งเลยว่าถ้าจะเล่นเลขกับผมเนี่ยถ้าจะมาด่าผมเนี่ยไม่ต้องมาตามเพราะผมไม่ได้บอกว่ามันจะออกผมพูดอยู่ตลอดว่า ไม่ซื้อไม่เสียเงิน ถ้าซื้อแล้วจะมาด่าผมอย่าซื้อสุดท้ายซื้อแล้วก็ยังมาด่าผมผมบอกภาษาอีสานนะครับขอโทษหลายๆนะปูเด้อ ซื้อหาซะแตกสิอืมไอ้บอกซะเถอะ กันที่เป็นคนยังสิซื้อเฮ็ดหยังคือว่าไปคิดเอาเองพี่น้องบอกอยู่ต่างจำอยู่แล้วงวดที่มันถูกคือบ่มาซื้อตอนออกสามสองน่ะคือบ่ซื้อคือบ่ซื้อคือบ่ซื้อแปดเจ็ดก็คือบ่ซื้อคือเบิ่งซื้อ ฉะนั้น ดวงตัวเองมันไม่ดีไม่ว่าอาจารย์ไหนเขาจะแม่น อะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องซื้อหรอกครับถ้าซื้อแล้วจะ เห็นแก่ตัวปากแบบเนี้ย ไม่ต้องซื้อหนีถึงซื้อผมก็สาปให้พี่ไม่ถูก นะเพราะผมบอกปู่เลยว่าใหญ่คนยังสี่ถือเพราะว่าหยังแทนทีบ่ถือ สี่อาจารย์ไม่เป็นไรนะเพราะหนูก็ อาจารย์ก็บอกอยู่ว่าถ้าไม่ซื้อไม่เสียเงินอาจารย์ก็ทำเต็มที่แล้วหนูเห็นถึงความทุ่มเทของอาจารย์ขนาดอาจารย์ป่วยทั้งอ้วกทั้งอะไรอาจารย์ก็ยังมาลุกไลฟ์สดให้ อ่าแต่งตัวเป็นผู้หญิงอายคนเท่าไหร่อาจารย์ก็ทำให้แทนที่สิ จะให้กำลังใจกัน กลับมาด่าผมต่างๆนานาโอ้ยกูไม่เห็นแม่นเลยอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้คำเบาหลายซุ้มคำเบาหลายๆเนี่ย หนีนะพี่น้องคือบ่ไปคิดเอาเองบ่ต้องมาตามหนีบล็อกเลยครับไม่พอใจผมคลิปนี้กดบล็อกผมเลย นะครับกดบล็อกผมได้เลยนะครับ ไม่ต้องพูดอะไรทั้งสิ้น พี่ไม่ได้รักในศรัทธาในตัวผมผมก็ไม่จำเป็นต้องศรัทธาในตัวพี่ผมไม่ใช่คนปากไม่ดีนะครับ พี่ให้ buffalo ผมมาผมก็ให้ buffalo พี่กลับแหละนะครับอยู่ที่ว่า พี่จะเจอผมด้านไหนพี่มาด้านดีพี่จะเห็นผมอีกด้านหนึ่งแต่พี่มาด้านไม่ดีก็แล้วแต่พี่ครับวันนี้พี่จะบล็อกผมก็บล็อกไปเลยนะครับผมขออโหสิกรรมให้ทุกคนย้ำอีกครั้ง ไม่ซื้อไม่เสียเงินเอาปากกากระดาษขึ้นมาบอซื้อบอเสียเงินเพราะผมไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนและผมไม่ได้บอกว่ามันจะออกถ้าจะมาบอกว่าผมหลอก ไปหลอกเจ้ามังใดก่อนเพราะผมไม่ได้บอกว่ามันสิออกเป็นเพียงแนวทางเป็นเพียงความชอบนะครับแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่ถูกกฎหมายบ่ซื้อกับบ่เสียผมไม่ได้บอกว่าเอ้ยต้องขายบ้านมาเลยบ่ต้องไม่ได้รับประกันว่ามันสิออก ฉะนั้นแล้ว คิดโตกันแล้วครับฉลาดโตคิดวิเคราะห์แยกแยะ ทุกอย่างอยู่ที่ความศรัทธาครับอ่ะ งวดนี้ สองพฤษภาเขาบอกว่าเป็นหวยสัญจร ซึ่ง งวดนี้ จะใช้ชื่อว่า ขอคิดก่อนพี่น้อง อืมดราม่าสัญจรแล้วกันที่ใส่ซื้อว่าดราม่าสัญจรเพราะว่าอย่างดราม่ากะไรเฮาสิสู่กับสัญจรเอ้าเฮาสิ ล่มสัญจร <laughs> นี่เออว่าอยากว่าข้างดอกมันสิผิด <laughs> แต่ว่าสิใส่ซื้อว่าล่มสัญจรพี่น้องอืมสิล่มสัญจรก็จะทำให้ดีที่สุดก็คิดว่างวดนี้นะความน่าจะเป็นของเลขซึ่งงวดเมื่อกี้สูตรมันหลุดมันก็เหลือสองอยู่ซึ่งงวดนี้นะ อืมผมคิดว่าถ้าอาจจะเป็นก็อาจจะคล้ายสามสองซึ่งอาจจะไม่มีความ ไม่มีความมั่นใจมากแต่ว่าก็ก็ทำง่ายเลขงวดนี้ก็ถือว่าทำง่ายเลขที่เด่นเลยนะครับเลขที่เด่นตัวแรกเลย เก้ากับศูนย์ อันนี้อันนี้ยังอ่ะพูดให้ฟังเฉยๆนะเก้ากับศูนย์แล้วก็เจ็ดนี่คือเด่นมากกับหก สี่ตัวนี้คือเด่นเด่นมากทีนี้การจะทำก็คือเราจะจับมาวินกันตัวที่จะตัดออกของผมมีสี่กับห้าที่ผมตัดออกอ่ะผมตัดขออนุญาตตัดออกทีนี้ตัวเด่นเลยนะครับ สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดล่มสัญจรพี่น้องเป็นเพียงแนวทางไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนไม่ซื้อไม่เสียเงินซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์ครับ ซื้ออีหยังก็แล้วแต่ขอให้มีศูนย์
ขอให้มีศูนย์
อ่ะ เป็นมีศูนย์อย่างแน่ศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ด เก้าเจ็ด แล้วก็ศูนย์หกครับ ฟังอีกครั้งศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ด เก้าเจ็ดแล้วก็ศูนย์หกครับฝ้าห้องพร้อมพี่น้องมาพร้อมฝ้าผลมาพร้อมพลังงานยิ่งใหญ่สามตัวมีศูนย์เก้าเจ็ด ศูนย์เก้าหก ศูนย์เก้าเจ็ดกับศูนย์เก้าหกเม็ดเดียวตัวเดียว ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ไม่ซื้อไม่เสียเงินเพราะงวดเมื่อกี้เลขไม่เข้าอาจารย์นอตตี้เป็นคนจริงก็คือเวลาหวยเข้า ก็บอกว่าเข้าเวลามันไม่เข้าก็บอกว่าไม่เข้าไม่ใช่ว่าหวยออกแล้วมาบอกว่าแม่นอย่าไปต่อแหลพี่น้องคันเป็นลูกผู้ชายอย่าหาเห็ดอย่าหาตั๋วคน ถ้าทำแบบนั้น ไม่ใช่ลูกผู้ชายแล้วครับนักเลงจริงเขากล้าทำกล้ารับก่อนหน้านี้เข้ามาสองงวดงวดเมื่อกี้ตกม้าตายครับงวดนี้เริ่มใหม่แล้วถามว่างวดหน้าจะถูกไหมไม่รู้ครับตอบอย่างมั่นใจครับไม่รู้ครับไม่รู้แล้วก็ระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับอย่าไปหลงเชื่อคนที่บอกว่ารู้เลขมันไม่มีใครหรอกครับถ้ามันรู้อ่ะ ทักไปหามันซิว่าคนที่บอกว่ามันรู้มันรวยหรือยังถ้ามันยังไม่รวย ทมน้ำลายลงรถพี่น้องยังไปหาเสือครับต้องบอกอาจารย์นอตตี้บอกมาดังระดับประเทศเนี่ยว่าขั้นหูอยู่ว่างวดหน้าสีออกเหียงฉะนั้นใช้สติที่อาจารย์บอกอาจารย์รักและก็จริงใจผมให้เนี่ยฟรีไม่มีเสียตังค์ไม่ได้เก็บเงินเข้ากลุ่มไม่ได้อะไรทั้งสิ้นให้ฟรีถือดาฟรีพร้อมพี่น้องจ้างหมอลำให้คนเบิงฟรีพร้อมเมิดเงินเมิดทองอืม ก็ขออนุโมทนาบุญกับลูกศิษย์ที่ร่วมบุญผลไม้ขนาดไม่ถูกหวยก็ยังฝากอาจารย์ทำบุญผลไม้วันนี้มาจากเมืองนอกฝากมาคนละห้าร้อยเป็นพันหนึ่งเลขบัญชีนะครับศูนย์เจ็ดสี่ หนึ่งห้าสาม ห้าห้าเจ็ดสอง ศูนย์เจ็ดสี่ หนึ่งห้าสาม ห้าห้าเจ็ดสองบยก.นอตตี้อินเตอร์กรุ๊ปบัญชีนี้บัญชีเดียวเท่านั้นอนุโมทนาบุญด้วยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กี่นาทีแล้ว ฮะ แปดอ่ะ กระย่ำกันอีกครั้งงวดนี้ บ่นปูนี่กับขั้นในคืนออกหรอกว่าสิบ่นยังเดี๋ยวสิมาบ่นได้มีอยู่ในใจอยู่ มีอยู่ในใจอยู่ ปู เจ้าเคยเบิ่งอันอเวนเจอร์บ่อืมสิใส่อเวนเจอร์มาถวายเจ้าเจ้าสิเอาบ่อืม เอาพะนะเอาอีกแล้วงวดเมื่อกี้ที่มันไม่ได้นะก็หลายอย่างผมมองว่าอย่างนี้ อย่างที่ผมบอกแหละ คนที่ศรัทธาเนี่ยตอน งวดเมื่อกี้คนเชื่อก็มีคนไม่เชื่อก็มีเนาะมันดังมันดังไปทั่วประเทศเลยเออ คือยังบอกแหละผมว่าอยากให้คนที่มันสีซื่อแล้วมาด่าผมถึงไหมเห็นบอกพ่อเลขว่าถือเป็นการทดสอบเป็นแล้วนะ ด่าเต็มอยู่นั่นเฮ้ยด่าเอาผมถามมีหลีเนาะพี่น้องขอโทษละว่าบ่ดีขอโดยแล้วแม่เด้อปู่เด้อ ด่าหาซะแตกยังให้บอกเจ้าซื้อ <laughs> ให้ข่อยเว้ากันนะอีหลีข่อยถามเจ้าอีหลีนะข่อยถามอีหลีถามอีหลี ด่าข่อยหาสแตกยังไปบอกเจ้าซื้อถามอีหลีฝากถามอีหลีพี่น้องไหวละ ถามอีหลี ด่าข่อยหาสแตกยังไปบอกเจ้าซื้อ <laughs> เจ้าซื้อว่าถือเจ้าด่าข่อย แล้วเจ้าสิซื้อเฮ็ดหยัง เออข่อยไม่ได้บอกว่ามันสิออกไหมย้ำข่อยให้ถึงคือบ่ซื้อ ห่วยให้กำลังใจคุณเป็นหยังขันฮักกันอีหลีกับฮักด้วยใจเนี่ยจะข่อยพิษหม่องใดเนี่ยข่อยพิษหม่องใดเป็นนอตตี้แล้วมันผิดหม่องใดไปรับบ่ได้ก็ตายเลิศได้สู่เอาคือไปเป็นเพลงเนาะปูเนาะเอาสิถ้าเข้างวดนี้ต่อหน้าทุกคนครับพร้อมเสียงฟ้าร้องฟ้าเป็นพยานฟ้าดินเป็นพยาน ถึงว่านี่ ใส่อเวนเจอร์เลย ขึ้นหลังกระบะ ขี่อ้อมหน้ามนก่อนเลยสู้สู้ผ่านหน้าเซเว่นปุ๊บมาหาปูมา จ้ามันจะจริงจาอยู่นี่แหละปูเอ้าเนี่ยแหละเป็นการแก้บนที่แปลกพิสดารเราเอาอีกยี่แล้วมึงยังอายละปูเอ้ยเป็นอเวนเจอร์ก็สิเป็นวะขอเป็นอเวนเจอร์ในใจคุณอเวนเจอร์นอตตี้จะถล่มสัญจรให้ดูงวดนี้นะครับรอดูเลยผมมีนามว่าทานอสนี่เป็นยังพี่น้องหาตัวละครทานอสนี่เป็นตัวละครที่เก่งมากงวดนี้ผมเก่งขึ้นทานอสแล้วผมสิล่มสัญจรให้พี่น้องเบิ่งผิดถือบ่หูแต่ว่ามักกิหลีเนาะผมขอกระซิบ บักศูนย์เจ็ดกับบักศูนย์เก้าเนี่ย มันเป็นตัวที่สวยที่สุด โดยเฉพาะศูนย์เก้าเจ็ดนี่ สามตัวนี้แหละสวยที่สุดเจ็ดนี่เป็นยังมันคือเด่นเจ็ดเป็นสูตรเดียวที่ไม่หลุดในสามงวดที่ผ่านมา เจ็ดถือว่าเด่นมาก เราก็เอาศูนย์เอาเก้ามาใส่กันนี่ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดเจ็ดเก้านี่คือเด่นมากส่วนหกนี่ผมกลับหัวไว้พี่น้องเขาต้องฉลาดเด้ ต้องดักทางไว้แต่ว่าผมคิดว่าเนาะบักศูนย์เจ็ดเนี่ยก็น่ารุ่นกับศูนย์เก้า ศูนย์เก้าเจ็ดนี่แหละผมว่านี่แหละน่าจะเข้าแก็บอยู่ผมว่างวดนี้ คนที่บ่เสือออกไปแล้ว ออกไปแล้วเพราะว่ามันด่าคักแล้วเออข่อยกระถามเจ้าของอยู่ด่าหาสแตกหยัง <laughs> อ่อนฟ้าห้องเด้ผมคิดว่างวดนี้ปูสิให้กลับมา ค่าน้ำมันกลับบ้านบ่ได้ปูให้ไปเฮ็ดเวียกเอาอืมบ่เป็นหยัง ถือว่าเป็นค่า เนื้อย่างหมูเจ้านะพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆเด้อปีหน้าเจอกันงานวันไหลสงกรานต์ตอนนี้รถแห่สองคันจอดเรียบร้อยพรชัยออดิโอซองดูฮีนะครับเดี๋ยวศิลปินเดี๋ยวเราจะแจ้งอีกทีหนึ่งขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขกับการใช้ชีวิตถ้าหากสิ่งไหนคำพูดใดที่อาจารย์พูดจาแล้วไม่เหมาะสมต้องกราบขอโทษทุกคนนะณที่นี้เพราะว่าอาจารย์ก็ไม่ได้มีเจตนาใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นเพียง ความห่วงใยนะพี่น้องให้มีสติในการซื้อเลขอย่าไปซื้อหลายก็ถือกฎหมายเด้อลอตเตอรี่เด้ออย่าไปหาเล่นอย่าไปหาเป็นหนี้อย่าไปหาทุ่มซื้อเด้อผมกับบ่หูมันสิออกบ่ออกเนาะพี่น้องก็ขอให้มีความสุขการใช้ชีวิตอีกร้อยปีเราก็ไม่เจอกันแล้วในวันนี้เรายังเจอยังอยู่ก็ขอให้ทำสิ่งดีๆต่อกันส่วนใครที่ด่าว่าอะไรก็ขออโหสิกรรมให้ไม่ได้โกรธอะไรทั้งสิ้นนะครับเนาะก็ขอให้มีปาฏิหาริย์เดี๋ยวเอาเวนเจอร์ท่านอดสิถล่มสัญจรครับ ศูนย์เก้าเจ็ด รวย เฮ้ย